คริสเตนเซ่นกองหลังเซ็นฟรีที่ดีเกินคาด สวัสดีครับ สาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของอันเดส คริสเตนเซ่นกันครับ นี่เนี่ยถือว่าเป็นดีลที่เราอาจจะมองข้ามไปครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้คาดหวังในตัวเขาตั้งแต่แรกครับ เพราะว่าในตลาดที่ผ่านมาเราก็ดันไปโฟกัสกับราฟินญาหรือชุนกุนเด้ครับที่แย่งกับเชลซีกันครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเทียบกับชื่อชั้นหรือว่าเทียบฟอร์มกันเนี่ยราฟินญาหรือชุนกุนเด้มันก็น่าสนใจกว่าจริงๆแหละครับ แต่ผลงานในสนามณปัจจุบันกับบาร์เซโลนาในตอนนี้ครับ ผมว่าคริสเตนเซ่นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่เล่นได้ดีที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าเทียบแค่ week ที่แล้วนะ ผมว่าอาจจะติด top ของลาลีกาเลยก็ได้ครับ การเข้าบอลของคริสเตนเซ่นเนี่ยผมบอกได้เลยครับ มันแม่นยำครับ มันมีความแม่นยำ แล้วก็มีลูกล่อลูกชนครับ ก็คือเก๋านั่นแหละ ในวัย ยี่สิบหก ปีผมว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เก๋าเลย การอ่านเกมก็ถือว่าเฉียบขาดครับก็คือไม่ได้แบบเออไม่เจอไม่เข้าพรวดนะครับ ในตอนนี้นะครับแฟนบอลที่สเปนครับก็เริ่มพูดกันแล้วครับว่าเราอาจจะโชคดีแล้วก็ได้ที่ได้คริสเตนเซ่นมาไม่ใช่รูดิเกอร์ เพราะว่าแน่นอนครับว่าไม่ว่าจะฟอร์มการเล่นหรือพฤติกรรมในสนามครับอ่ะอย่างช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมาก็เป็นมีมล้อกันไปเลยครับรูดิเกอร์เนี่ยแต่คริสเตนเซ่นก็ต่างออกไปครับด้วยบุคลิกหรือสไตล์การเล่นก็ต่างกันออกไปเช่นเดียวกันครับ อันนี้เราก็ไม่ได้มาบอกนะว่าคริสเตนเซ่นดีกว่ารูดิเกอร์ครับ แค่ยกตัวอย่างว่าเออที่สเปนเนี่ยแฟนบอลบาร์เซโลนาเขาพูดอย่างนั้นนะ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยผมก็คิดว่าคริสเตนเซ่นเนี่ยน่าจะยืนเป็นตัวจริงคู่กับอาราโคได้ยาวๆเลย เว้นเสียแต่ว่าเขาจะต้อง rotation ชาบีจะ rotation หรืออาจจะบาดเจ็บ ซึ่งก็ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ โดยช่วงวัย ยี่สิบหก ปีของคริสเตนเซ่นเนี่ยเป็นช่วงวัยที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นวัย peak ของนักเตะหลายๆคนนะ ผมว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยสามปีเนี้ยผมว่าโอเคเลย และเขาก็ยังอยู่ในวัยนี้ ผมว่านี่แหละมันกำลังดี ถ้าความมั่นใจตรงนี้มันก่อเกิดทำให้เขาเป็นกองหลังที่ดีขึ้นนะครับ ผมว่านี่ก็ดีกับบาร์เซโลนาของเราครับ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากองหลังของเราเนี่ยก็มีทั้งอาราโค เอริกกาเซีย ชุนกุนเดก็ถือว่าโอเคนะครับ ในสล็อตที่มีอยู่อย่างเงี้ยรวมอลอนโซเข้าไปด้วยก็ได้ที่ยืนสามารถยืนเซนเตอร์ได้นะ ก็ถือว่าดีครับในการ rotation อะไรอย่างงี้มันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปครับ อีกหนึ่งอย่างนะที่ผมว่าคริสเตนเซ่นเนี่ยดีก็คือแบบเรื่องเกมรุกเว้ย ไม่ใช่ว่าเขาไปขึ้นไป โขกได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ แต่เป็นการพาบอลขึ้นมาจากแดนหลัง เรื่องการเปิดบอลเนี่ยผมว่าก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ก็มีอาราโค ชุนกุนเด้ที่สามารถเปิดบอลได้ดี คืออาจจะเป็นเพราะว่าคริสเตนเซ่นอาจจะไม่ได้ทำให้เราเห็นบ่อยครั้งนะครับ แต่การลากบอลขึ้นมา หรือการลองส่องไกลเลยในเกมที่มันตื้อๆตันๆ ผมว่าจุดจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดีครับสำหรับทีมเราครับ ตอนนี้ครับเราก็ต้องให้เขารักษาฟอร์มเก่งเอาไว้ให้ได้ครับ แล้วก็อย่ามีอาการบาดเจ็บมารบกวน เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะสำหรับแฟนบอลบาร์เซโลนานะ ผมก็เลยกล้าพูดเลยครับว่าดีลนี้คุ้มที่สุดในตลาดที่ผ่านมาแล้ว ไม่นับตลาดตอนนี้นะ เพราะว่าแน่นอนครับว่าคริสเตนเซ่นเราได้มาฟรี มันจึงคุ้มค่าแน่นอนครับ ก็เราเสียแค่ค่าเหนื่อยมันจะไม่คุ้มยังไงถูกไหมครับ ฟอร์มดีขนาดนี้ก็ขอให้ดีไปเรื่อยๆแล้วกันยันจบซีซั่นอย่าเจ็บอย่าอะไรก็พอไม่ขออะไรนอกจากนี้แล้วครับ เพื่อนๆล่ะครับเห็นด้วยไหมกับผมถ้าเห็นด้วยยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เห็นด้วยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เราพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์เนาะถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับกราเซีย